สวัสดีค่ะ ออยนะคะวลัยพรโยโพจากทีมออลไอริสค่ะ โดยตัวออยเองนะคะมีประสบการณ์การขายสินค้าผ่านช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ การขายสินค้าออฟไลน์ของออยนะคะ คือออยได้มีโอกาสเนี่ยเข้าไปทำให้กับธนาคารไทยพาณิชย์ คือการทำพาร์ทไทม์โปรโมทโปรโมชั่นเกี่ยวกับธนาคาร แล้วก็มีการให้ทดลองใช้แอป SCB ตรงนี้ค่ะ ซึ่งหน้าที่ของออยนะคะ คือออยเข้าไป walk in หาลูกค้า เชิญชวนให้ลูกค้าเนี่ยโหลดแอป SCB และทดลองใช้ค่ะ ประสบการณ์การขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ออยเคยขายสินค้าออนไลน์ในช่วงที่ออยเรียนจบใหม่ๆนะคะ ก็เป็นการขายเสื้อผ้ากับอาหารค่ะ ทัศนคติเกี่ยวกับการจัดตั้งธุรกิจนะคะ คือด้วยความที่ออยเนี่ยเรียนจบธุรกิจมาโดยตรงเลยนะคะ ออยก็มี passion ที่อยากจะสร้างธุรกิจขึ้นมาได้จริง ๆ โดยออยอยากที่จะเริ่มมาจากสิ่งของใกล้ตัวของออยตำบลที่ออยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ออยอยากที่จะพัฒนาตำบลให้ต่อยอดขึ้นไปได้อีก สามารถจัดตั้งบริษัท มีโรงงานที่สามารถผลิต ผลิตภัณฑ์สินค้าของเราได้ตรงนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ จิ๊บนะคะ เพชราภรณ์ เชื้อไพบูลย์ค่ะ ตัวจิ๊บเองนะคะจบมาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะตัวจิ๊บเองนะคะก็ผ่านการทำงานมาหลายปีนะคะ ซึ่งในช่วงที่เรียนอยู่นี้ก็ทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะคะ การทำงานพาร์ทไทม์นี้ก็จะเป็นทำอยู่ในร้านไปรษณีย์ค่ะ ก็จะเป็นการช่วยแพ็คสินค้านะคะ รับลูกค้าต้องบอกก่อนว่าที่บ้านนะคะ ประกอบอาชีพร้านค้าขายของชำนะคะ ซึ่งตัวจิ๊บเองก็จะคลุกคลีอยู่กับการขายมาโดยตลอดนะคะ การขายสินค้าออนไลน์นี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่จิ๊บทำมาตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งสินค้าที่จิ๊บขายก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านผิวพรรณหรือว่าอาหารเสริมช่วยควบคุมน้ำหนักนะคะ ตัวจิ๊บเองก็ชอบการขายสินค้าออนไลน์ อาจจะเพราะว่าที่บ้านมีการขายสินค้าอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็เลยถนัดในด้านนี้จะเป็นส่วนใหญ่ ตัวจิ๊บเองคิดว่าถ้าเราสู้นะคะ เราขยัน เรามองเป้าหมายของเราไว้ ว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จ ยังไงเราก็จะต้องประสบความสำเร็จค่ะ จิ๊บเชื่ออย่างนั้น ซึ่งการขายสินค้าออนไลน์นะคะ จิ๊บมองว่าการบริการหลังการขายนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ซึ่งลูกค้าเนี่ยจะกลับมาซื้อของกับเราอีกครั้ง ก็เป็นเพราะว่าเรามีการบริการหลังการขายที่ดีนะคะ สานสัมพันธ์ลูกค้าด้วยมิตรไมตรีที่ดีนะคะ ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยรักเราแล้วก็สนับสนุนเราไม่ว่าเราจะไปขายสินค้าตัวไหนค่ะ ขอบคุณค่ะ